บ่าวชายน้อย เรดิโอครับ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกขี้กากครับ แถวบ้านบ่าวชายน้อยเอิ้นดอกขี้กากครับ งามงาม มันเกิดขึ้นแกมข้าว เกิดขึ้นแกมข้าวงามหลายนะครับ เป็นท่งเลย ข้าวกับดอกขี้กากกับหญ้าขี้กากส่ำกันเอาโลด <laughs> ดอกงามบ่ครับพุ้นน่ะ เนาะ ดอกงามครับ แกมฮวงข้าว โอ้ย น่าสะออนหลาย แฮ่งถ่ายรูปไว้แฮ่งงามครับ บ่าวชายน้อยถ่ายไว้เก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมครับ ข้าวไฮ่นี่นาท่งนี่ เป็นจั่งใดบุนี่ <laughs> ก็สิได้เกี่ยวอยู่นั่นละ แต่ว่าสิได้หญ้าขี้กากนำ ระหว่างหญ้าขี้กาก ดอกขี้กากกับข้าวนี่ ส่ำกันครับ ส่ำกันเอาโลด ไฮ่นี่เกือบหมดไฮ่เลย ก็สิประมาณไร่หนึ่งเนี่ยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่เป็นหยังงามคือหยังในดอกขี้กากครับ <laughs> อยู่นำข้าว ลองเบิ่งซั่นแล้ว เป็นตามีกบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตามีกบคักนี่ บรรยากาศทั่วๆ ไปครับพุ้นน่ะ ยามมื้อแลง บรรยากาศทั่วๆ ไป คิดฮอดบ้าน เบิ่งรายการ เบิ่งช่องของบ่าวชายน้อยนั่นละ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ช่องบ่าวชายน้อย พยายามสิหาสิ่งที่ดีๆ หาสิ่งงามๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่เห็นบ่ เฒ่ายาย ลาวออกกำลังกาย ออกกำลังกายคู่มื้อคู่มื้อ ขี่จักรยานคือกันล่ะกับบ่าวชายน้อยก็ได้ ลาวออกกำลังกายคือกัน ยามมื้อแลงก็ถ่ายรูปแหน่ ออกกำลังกายไปนำ พ้อหม่องหั้นหม่องนี้งามๆ ก็ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้แยงกันนะครับ นี่คือวิถีของคนอีสานบ้านเฮา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากมายนะครับ คลิปต่อไปจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ